พบกับผม Toze Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดอโยธยาครับ <coughs> เดินดูรอบๆบริเวณนี้นะ สวยมากๆนะครับ นี่ครับเห็นไหมตำแหน่งพอดีเป๊ะนะครับ และตรงนี้ก็มีโอ้โหโบสถ์ด้วยนะครับไปบริเวณลึกกว่านี้ไม่ได้ครับอันตรายนะครับ เจ้าถิ่นรออยู่เยอะเลยนะครับข้างใน <coughs> ใช่นี่เมื่อกี้เมื่อกี้นี่มีแบบคุณผู้หญิงเดินผ่านอยู่นะสองท่านด้วยกันนะตำแหน่งพอดีเด๊ะเลยนะครับผมโอเคได้คร่าวๆประมาณนี้ครับกับวัดอโยธยาครับโอ้เป็นไงครับสวยๆมีโบราณสถานด้วยตรงนี้พักสักครู่ครับ